สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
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 เธอไม่เคยจะรู้ฉันรอเธออยู่จะเหงาทำไมกัน เธออย่าซีเรียสนะถ้าได้รู้จักจะฮักไปนานๆ
มาก่อนมา จะได้เป็นเวลาอุ่นใจ มาสร้างภูมิคุ้มกันความเหงาฉันจะพาเธอเข้าพื้นที่ปลอดภัย
ฮักกันจะได้ไหม จะกอดหนาวเย็นจะเป็นไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้อยากไม่ใช่แค่หยอกเพราะมันฮักฮักกันจะได้ไหม จะกอดหนาวเย็นจะเป็นไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้อยากไม่ใช่แค่หยอกเพราะมันฮักฮักตัว
วนวนมันเครียดนะเดินไปเดินไปเดินไปเงินในบัญชีมันก็ชะงักธุรการพักใครก็ได้มาช่วย support หน่อยได้เปล่า Yeah, my heart is warm, yeah, my heart is healing, yeah, come on, come on, it's free hug, yeah.
เธอไม่เคยจะรู้ฉันรอเธออยู่จะเหงาทำไมกันมันมาเลยมาหาเธออย่าซีเรียสนะถ้าได้รู้จักจะฮักไปนานๆ
มาก่อนมา จะได้เป็นเวลาอุ่นใจ มาสร้างภูมิคุ้มกันความเหงาฉันจะพาเธอเข้าพื้นที่ปลอดภัย ฮักกันจะได้ไหม จะกอดหนาวเย็นจะเป็นไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้อยากไม่ใช่แค่หยอกเพราะมันฮักฮักกันจะได้ไหม จะกอดหนาวเย็นจะเป็นไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้อยากไม่ใช่แค่หยอกเพราะมันฮักฮักตัวมันหัวใจ
ขอเสียงกรี๊ดได้กับ PROXIE กอนโชกุนอองลีกันวิกเตอร์และเค
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเด็กๆด้วยครับ เด็กๆมีใครอยากกอดพี่อ่องบ้างอ่ะ group hug group hug โอเค ซุบซิบอะไรกันอ่ะ ได้ยินนะ ซุบซิบอะไรกันอ่ะแต่ละคนแนะนำตัวหน่อยหนึ่งจ้า
ได้เลยครับผม เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับองลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
หกหนุ่มจาก PROXIE นั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราดู MV กันไปแล้ว เป็นไงบ้างชอบไหมครับ ชอบเด็กๆ ชอบไหมหกหนุ่มชอบดูปุ๊บสุดอบอุ่นหัวใจเลยนะครับ
ชอบ
อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมแชร์ MV เพลงนี้ด้วยตอนนี้เรามีหนึ่งกิจกรรมฝากกันด้วยนะ เป็นกิจกรรมสุดพิเศษครับ แค่แชร์ MV พร้อมแคปชั่นโดนๆ เกี่ยวกับการกอด แล้วก็เกี่ยวกับ PROXIE นะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วย 4 อันด้วยกัน มาฮักกันมั้ย Hug Against Drugs กอดปลอดยาและกอดปลอดยา X PROXIE นั่นเองนะครับ ติดแท็กกันเข้ามาแชร์กันเข้ามาลุ้นรับเสื้อยืด PROXIE ด้วยนี่ร่วมสนุกกันได้นะครับ ถึงพรุ่งนี้เราจะประกาศผลแล้วนะครับ 27 มิถุนายนก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางออนไลน์ของปปสเลยนั่นเองนะครับ เมื่อกี้นี้น้องๆขึ้นมาโชว์เต้นไปแล้ว ได้กอดกับพี่อ๋องไปแล้ว ที่นี้อยากให้โชว์การกอด feel กอดเป็นคู่ๆครับได้ไหม แสดงให้กับทุกคนตรงนี้เห็นหน่อยว่า เวลากอดกันอ่ะ มันมีค่ายังไงบ้าง
ไม่ปกติพวกเรา PROXIE กอดกันตลอดอยู่แล้ว
จ้าพี่กรณ์
ใช่ใช่
วิธีการแบบแสดงความรัก
เราทำกันอยู่ปกติ
ปกติเป็นธรรมดา
เออกอดแต่ข้างหลังแอบหยิกกันไหมหยิกไหม
มีนะ
มีบางคน
บ้าง
มีบางคนเหรอ
มีบ้างครับ
อ่ะงั้นพี่อ๋องจะไม่ระบุคู่แล้วกัน แล้วแต่เขาอยากกอดคู่ใครแล้วแต่เลย ดีไหมดีไหมดีเนาะโอเคอ่ะเริ่มที่โชกุนหนูอยากกอดกับใครลูก เอางี้ถ้าคิดไม่ได้ อยากให้โชกุนกอดใคร
คุณกอดได้ทุกคนอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนที่ชอบ skinship อยู่แล้วครับ
โอเคเอาเลย
พวกเราเองก็
อร่อยเลย
แบบว่ากอดให้กำลังใจกันมาตลอดอยู่แล้วคุณก็จะกอดทุกคนเลยได้ไหมพี่อ๋อง
ได้คุณอยากกอดทุกคนเลยเหรอ
ใช่กอดทุกคนเลยดีกว่าครับ
หนึ่งสองไปมันเลือดรถนะ
โชกุนบอกว่าจะเลือกกอดไปทำไมเมื่อกอดได้รอดแล้วรอดแล้วรอด
รอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วคิม
คือ
เดี๋ยวก่อน
จุดเริ่มต้น
ทำไมคุณดูอึกอัก
ไม่อึกอักครับไม่อึกอักคือผมควรจะบอกว่าจุดเริ่มต้นนะครับผมของแบบว่าของทุกอย่างเลยครับก่อนที่เราจะเริ่มกอดใครรักใครได้อย่างแรกเราต้องกอดตัวเองรักตัวเองก่อนนะครับรักตัวเองให้มากๆครับเราค่อยเริ่มรักคนอื่นนะฮะส่งต่อมันไปเรื่อยๆครับ
ได้
ก็คือฝึกกอดทุกคนเลยฮะ
นี่
อะไรกันครับ
ผมส่งความรักให้ทุกคนไง
<laughs>
นี่ รอดแล้วรอดแล้ว
ดีไหม
ผมรอดแล้ว
รอดแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าคุณว่าพอตาต่อไปอ่ะอยากให้
ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
ไม่ต้องทุกคนแล้วพี่อ๋อง
ใช่เพราะว่าทุกคนมันซ้ำแล้ว
เอาอย่างนี้
มันซ้ำ
พี่
ต่อไปจะไม่กอดทุกคนแล้วแต่พี่จะให้ Chokun เป็นคนกำหนดเลยว่าจะให้ใครกอดใคร
โห
ได้ไหม
มันยากครับคุณไม่อยากฝืนบังคับหัวใจคนอื่น
อ่ะ
โอ้
อย่างอองลีอย่างเงี้ยควรต้องกอดกับใครในทีม Chokun ไหม
อองลีอยากกอดใครก็กอดคนนั้นเลยทุกคน เราไม่น้อยใจกันอยู่แล้วเราเข้าใจ
ไม่เอางี้องลีไม่ต้องหนักใจ คือต่อให้องลีกอดใครพี่ก็ไม่เสียใจหรอก
อองลีครับ
ผมไม่กอดใครเลยได้ไหม
กอดหน่อยมันเป็นแคมเปญกอดหน่อยกอดนิดนึงอยากกอดใครลูก
โอเค
หนึ่งสองไปกอดคนนั้นครับ
กอดคนข้างๆ
โอเค แหม พอมีคนดูทำเป็นเขินเลยนะ
ทำไมพี่กรณ์
ไม่เพราะว่า
พี่กรณ์มันทำไม
ผมไม่คิดว่าเขาจะตอบแบบนี้
ปกติกอดกันแบบไหน
ไม่ปกติเราแม่อาจจะแบบไม่ได้กอดกับโชว์ไงคือเราแบบเราแอคไงเรา
อ่ะสมมุติไม่มีใครอยู่ตรงนี้ต้องกอดให้กำลังใจกันหนึ่งสองปึ้ง
ใครครับ กอดใครนะครับ
อยากกอดใครล่ะ
อ๋อเป็นตากอนแล้ว
ตากอนแล้ว
ตาคุณแล้วตาคุณแล้ว
สมมุติไม่มีใครอยู่ตรงนี้ไม่มีใครมองอยู่ทุกคนไม่มีใครมองอยู่มีใครอยู่ตรงนี้ไหม ไม่มี
โอเคโอเคโอเค
พร้อมใจกันมากเลย
เป็นการกอดอีกในหนึ่งคือจะทุ่มลงเวทีแล้ว
ไม่ผมกอดเขาใน MV ด้วยเหมือนกันครับเป็นคู่เป็นคู่
โอเคพี่การโอเคไหมครับกับกอดนี้
โอเคครับโอเคครับ
น้ำตาไหล
ไม่กรแข็งแรงขึ้นครับสามารถยกผมตัวปลิวเลยเมื่อกี้
ใช่คือผมไม่ได้ใช้แรงเลยนะมึง
ครับ ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอก
ครับผม
นะครับพี่การพี่วิกเตอร์ you สองคนสุดท้ายแล้ว you แสดงความรักด้วยการกอดกันหน่อยจ้า
เอาแล้วกอดกันเองใช่ไหมครับ
ขอเป็นการกอดแบบไม่ปกติได้ไหม
ไม่ปกติแล้วฮะ
เป็นการแสดงความรักแบบที่สุด กอดปลอดยามันต้องทำยังไง เออว่ะ
โอ้อุ้มท่าเจ้าหญิง
โอ้ยหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ย
รุ่นนี้
เส้นเลือดปูดอยู่
รุ่นนี้กินจุรุ่นนี้กินจุ รุ่นนี้กินจุ
ชอบที่กันมีเซนิดนึงด้วย
แอบลื่นนิดนึงครับหล่อลื่น
นิดนึงนะครับโอเคขอเสียงจ้า
ขอบคุณครับ
เรากอดกันไปแล้วเห็นไหมครับ นี่แหละคือพลังของการกอดพอเรากอดกันเนี่ยมันก็คือจะมีแต่ความรู้สึกดีๆเนาะเป็นไงอะอย่างอองลีได้กอดกับเพื่อนแล้วไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับที่จริงแล้วอย่างที่ Chokun บอกเนี่ยพวกเรากอดกันตลอดครับผมแต่ว่าให้กำลังใจกันหรือว่าแบบเล่นกันอะไรเงี้ยเราก็จะแบบกอด
ครับ ก็คือไม่อายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถูกต้องถามความรู้สึกของ PROXIE แล้วกันนะครับว่ามามีส่วนร่วมในแคมเปญนี้รู้สึกไงบ้างครับอ่ะพี่กันครับ
จริงๆ ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะครับผมที่ให้พวกเรา PROXIE เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนของแคมเปญดีๆ แบบนี้นะครับเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆนะครับผมรู้สึกว่ายาเสพติดต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ให้โทษมากๆเลย ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบ awareness กับสิ่งนี้ให้มากๆ แล้วก็เราเอาเวลาเนี่ยครับไปอยู่กับคนที่เรารัก ให้ความอบอุ่นโดยการกอดแสดงความรักต่างๆ หรือว่าไปออกกำลังกายน่าจะดีกว่าครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบตระหนักถึงแล้วก็ช่วยกันเตือนแล้วกันครับกับคนรอบตัวถ้าใครเผลอไปแบบว่าเข้าไปในวงการยาเสพติดอยากให้ทุกคนช่วยกันเตือนช่วยกันระวัง
ใช่ครับ
แล้วก็รักกันให้มากๆผ่านการกอดก็ได้ครับผม
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือด้วยครับ รักกันมาก ๆ ผ่านการกอดก็เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ทำได้เลยเลยนะครับ
ครับผม
โอเค อย่าลืมด้วยนะครับ กิจกรรมของเราแชร์ MV ไปติดแฮชแท็กกันด้วยนะ มาฮักกันมั้ย HugsAgainstDrugs กอดปลอดยาและกอดปลอดยา X PROXIE นั่นเอง เดี๋ยวลุ้นกันว่าใครจะได้เสื้อยืดกันไปนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ใน MV ของเรายังมีอีก 4 ท่านที่ได้ร่วมแสดงใน MV นี้ด้วยแล้ววันนี้เนี่ยเขาก็มาอยู่กับเรานะครับ เดี๋ยวเชิญขึ้นมาพูดคุยกันบนเวทีหน่อยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่แรกครับ ถ่ายทอดความสัมพันธ์แบบครอบครัวคุณแม่คุณลูกเลยนะครับ พี่อ้อมพิยดาและน้องนาวา เชิญครับ คุณแม่คุณลูก สวยทั้งคุณแม่คุณลูกเลย
สวัสดีครับ
นะครับ และอีกคู่หนึ่งครับก็ถ่ายทอดความรักของคู่รักนั่นเองนะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ คุณพอดคุณอาม
วันวันไม่เครียดนะเดินไปเดินมาไม่มีใครทัก เงินในบัญชีมันก็ชะงักธนาคารพักใครก็ได้มาช่วย support หน่อยได้เปล่า Yeah, my heart is warming.
และเรายืนอยู่บนเวทีด้วยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงความรู้สึกกันหน่อยดีกว่านะครับ ความรู้สึกในการร่วมงานเบื้องหลังการถ่ายทำ MV พี่อ้อมครับเป็นยังไงบ้างกับ MV เพลงนี้
เจ้าของ production
จ้ะ
คุณต่าย
ครับ
ณัฐพลเก่งมาก
คุณต่าย
น่ารักมาก เลือกเพลงได้น่ารักมากอยู่ไหนไม่รู้
นี่คุณต่ายอยู่นู้นคุณต่ายณัฐพลครับ
คนเก่งของเรานะคะสำหรับการทำโปรเจกต์นี้นะคะ ก็น่ารักมากเลือกศิลปินได้แบบว่ากรี๊ดกรี๊ดไหมคะ
กรี๊ด
ไหนได้ยินขอได้ยินเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ
มาจ้า
อ๋อ
เห็นไหม
เลิศ
มันก็อบอุ่นนะอบอุ่นนะ
อบอุ่นนี่กอดด้วยเสียงกรี๊ด
กอดด้วยเสียงกรี๊ด
แล้วก็ขอบคุณมากที่เราสองคนได้เป็นหนึ่งในตัวแทนคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะได้เล่นมิวสิกวิดีโอนี้ค่ะ
จ้ะ ครับนาวาละลูก นาวารู้สึกไงบ้างครับ ได้มาร่วมกอดกับคุณแม่
สนุกมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วร่วมงานกับพี่
ร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากเลยค่ะ ทุกคนนิสัยดีแล้วก็น่ารักกันหมดเลยค่ะ
มีอะไรอยากบอกคุณแม่เกี่ยวกับการกอดบ้างไหมครับ
กอดนาวาเยอะๆนะคะ
นี่
พูดแล้วนะคะ ทุกคนยืนยัน
<laughs> ทุกคนเป็นพยานนะ ทุกคนเป็นพยานนะครับเอามาถามพี่พรน้องอาร์มบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มาร่วมกันกอดกันในฐานะของคนรักกันด้วย คิดว่าการกอดมีความสำคัญยังไงบ้างอ่ะน้องอาร์มตอบก่อน
ครับผมก็จะต้องบอกว่าในฐานะคู่รักกันนะครับ การกอดเนี่ยเรามีความสุขเรากอดกันแน่นอนอยู่แล้ว แต่เหนือสิ่งเขาเรียกยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การกอดตอนที่เรามีความทุกข์อ่ะมัน value เรามากเลยครับพี่อ๋องเราทำงานมาเหนื่อยๆเรากลับบ้านมาเราได้อ้อมกอดอุ่นๆ อันเนี้ยเฮ้ยมันเติมเต็มชีวิตเรามากเลยอะฮะ
อุ้ย
บางทีเราก็รู้สึกหมั่นไส้เขาเหมือนกันเนาะ
อย่าเพิ่ง
ไม่อ่ะ
ชอบที่พี่อ้อมดูแบบโหยหาความรักจนต้องมากอดกันแล้วอะจนต้องมาควงกันแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าน่ารักมากๆอ่ะต่อ
น่ารักมาก
พอเราทำงานเหนื่อยๆเรากลับมาหาอ้อมกอดอุ่นๆเฮ้ยมันชาร์จแบตเราเครียดเรากลับบ้านมาเราได้อ้อมกอดเนี้ยมันคืออ้อมกอดที่คุณเคยมันเป็นการเติมไฟให้กับชีวิตเราได้ดีมากเลยอะ
ครับน่ารักเนาะเอาปรบมือหน่อยครับ เรียกว่าสวีทมากๆ หวานน้ำตาล
เขาสวีทกันตลอดนะตอนถ่ายมิวสิกตอนอยู่ที่ไหนไม่ใช่แบบตอนนี้เท่านั้นนะ
ตลอด เมาสี
สวีทตลอดเวลา
นี่แน่
กินข้าวก็สวีท
อุ้ยป้อนกันไหม
ป้อนกันกินน้ำก็ป้อน
ว้าว
ห่วงกันตลอด
ไม่ใช่ละ
จริงๆ
โทษนะ
ฮะ
ทำไมเราดูไม่เหมือนเล่าเราดูเหมือนอิจฉาเขาว่า
ก็เราอิจฉานี่แหละ เพราะตอนนี้ของเราอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออไม่เป็นไรเรามีลูก
เรามีลูก
เรามีลูก
โอเคค่ะ
พี่พอสละครับ การกอดสำคัญกับพี่พอสยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้เองครับเพิ่งมีคนถามว่าทำไมเราสองคนถึงได้รักกันมาได้ตั้งแบบ 17-18 ปีแล้ว ตอนนั้นนึกไม่ออกนะ ก็บอกเขาว่าเราก็ทำปกติไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่มาวันนี้พอมานั่งฟังทุกคนพูดเรื่องการกอด
ครับ
ผมเลยรู้แล้วว่าอ๋อเรามีกฎอย่างหนึ่งที่เราจะคุยกันว่าไม่ว่าเราจะทะเลาะกันดีกันกลับบ้านมาหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกวันเราต้องกอดกัน
ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นกฎที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรก
นี่เห็นไหมล่ะ ดีไหมคุณ
ใช่เราก็เลยจะถามว่าวันนี้เรากอดกันหรือยังกอดแล้วใช่ไหมโอเคกอดแล้ว
หนึ่ง สองสาม ให้มันเห็นหน่อยว่าการกอดมันมีพลังอานุภาพ
มีพลัง
การกอดไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับการกอดคือการสื่อสารโดยที่ไม่ต้องพูด
ใช่ นะครับขอบคุณพี่พอด้วยนะครับเอาล่ะ PROXIE จ๋าอยากให้ PROXIE เนี่ยเชิญชวนหน่อยหนึ่งบางคนยังอายอยู่เลยไม่อยากกอดอายไม่อยากกอดคุณพ่อคุณแม่อยากให้หมอกรก็ได้นะครับช่วยกัน เชิญชวนหน่อยหนึ่งเรื่องของการกอดครับ
ได้ครับคนเชื่อว่าการกอดเป็นการกระทำที่ทำได้ง่ายมากๆที่สุดเลยครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังอายจะยังกลัวอยู่ก่อนเชื่อว่าชีวิตเราแบบสั้นกว่าที่เราคิดมากๆเพราะฉะนั้นเราก็แสดงความรักไปเถอะครับเรากอดคนที่เรารักแล้วก็ เห็นด้วยกับที่พี่พูดมาเลยครับว่าแบบเรากอดกันในแบบเขาเรียกว่าอะไรหลายบริบทมากๆเลยไม่ว่าจะเศร้าเรากอดกันมันก็ดีขึ้นถูกไหมครับหรือเราจะแบ่งปันความสุขกันด้วยการกอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมองข้ามอะไรเล็กๆแบบนี้ก็กลับไปกอดคนที่เรารักนะครับก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ
ปรบมือจ้า อย่าให้ทุกอย่างสายเกินไปนะครับเริ่มกอดกันเลยดีที่สุดเพราะกอดเนี่ยมีอานุภาพมากๆเลยจริงๆนะครับเอาล่ะเมื่อกี้นี้ใน MV เราจะเห็นว่า PROXIE เองเขาเต้นด้วย ใช่ไหม
ใช่
มีท่าเต้น
ใช่ครับ
ฮักกันจะได้ไหมถูกไหม
ครับผม
และเรามีเป็น Dance Challenge ใน TikTok ด้วยนะ
โอ้
ทุกคนสามารถมาทำคลิปได้ไม่ว่าจะใน TikTok หรือใน Social Network เนี่ยสามารถทำได้ดังนั้นเนี่ยเราจะให้ทุกคนบนนี้เต้นโชว์หน่อย คนที่จะเต้นได้เลิศที่สุดคือใครรู้ไหมคุณอ้อมพิยดาเพราะเมื่อกี้ระหว่างเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยตอนพออุ้ยนางแบบ ซ้อมนะ
คือแม่ก็คือพอทำงานเสร็จแม่ก็ลืมเลยไง
แต่อ๋องเห็นพี่อ้อมซ้อมนะเมื่อกี้
แต่ว่าประมวลผลนิดนึงว่าเฮ้ยมันยังไงนะ ท่าเต้นมันยังไงซิ
เราให้พี่อ้อมโชว์คนเดียวเลย
ไม่ได้เธออยากฆ่าฉัน
พี่อ๋องเราต้องบอกว่าตอนถ่าย MV ครับพี่อ้อมเต้นเก่งมากครับ
เห็นไหมล่ะ
คือตอนที่เต้นอ่ะคือจะมีพี่อ้อมใช่ไหมครับแล้วก็มีแบบพี่ๆเขาทุกคนอยู่ข้างหน้าหมดเลยแล้ว PROXIE จะอยู่ข้างหลัง แล้วผมเห็นพี่ๆทุกคนเต้นเป๊ะมากๆจนเราแบบจริงๆแล้วพวกเราแบบเป็นกำลังใจได้เลยฮะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ดังนั้นพูดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นภาพหรอกครับมันต้องดูพวกเขาเต้นกันดังนั้นเนี่ยทุกคนเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเต้นโชว์กันหน่อยให้ทุกคนได้เห็นว่าการทำคลิปเต้นนี้ Dance Challenge นี้มันง่ายเหลือเกินทุกคนครับเอาล่ะมา music
เต้นด้วยกันเลย
จะได้ไหม จะกอดหนาวเย็นเธอเป็นไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้อยากไม่ใช่แค่ยอมเพราะเป็นฮักฮักกันจะได้ไหม จะกอดหนาวเย็นเธอเป็นไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้อยากไม่ใช่แค่ยอม
นี่ปรบมือ พูดเลยนะ เกิร์ลกรุ๊ปยุคนี้ต้องขอบคุณนะ ถ้าอ้อมพิยดาเกิดยุคนั้นไม่มีใครรอดมาถึงทุกวันนี้ได้นะเพราะเต้นขนาด
เธอก็เยินยอฉันไปถ้าฉันร้องเพลงได้เต้นได้ป่านนี้จะไปร้องข้ามกำแพงแล้ว
เดี๋ยวรอติดตามดูอาจจะมาโผล่เร็วๆนี้นะครับอ่ะปรบมือจ้า
ขอบคุณ
น่ารักมากๆเลยนะครับ สามารถร่วม dance challenge นี้กันได้มาฮักกันไหมนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะครับ ถึง 29 กรกฎาคม มีเวลานะ สามารถไปซ้อมเต้นไปร่วมเต้นกันได้
ย้ำอีกทีถ้าเกิดว่าคนที่ได้รับรางวัลนี่เราจะได้ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะท่าน
จ้า อันนั้นเป็นคลิปใช่ไหมครับท่าน
อันนั้นเป็นคลิปอ๋อ
อันนั้นอีกอันหนึ่ง
อันนี้อีกอันหนึ่ง
อันนั้นอีกอันหนึ่งอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็อีกอันหนึ่งโอ้โหเยอะแยะมากมาย
มี มีน้องๆให้น้องๆได้ร่วมสนุกหลากหลายอันหนึ่งคลิป
ค่ะ
2 นาทีก็เรื่องหนึ่งอันนี้
ก็เรื่องหนึ่ง
ก็อีกอัน
อีกเรื่องหนึ่ง
เห็นไหมล่ะ
โอ้ตายแล้ว
อันนี้เนี่ยสามารถมาร่วมชิงรางวัลนะครับ
ค่ะ
เป็นลุ้นรับของที่ระลึกจากสำนักงานปปสด้วยนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ช่องทางออนไลน์ เต้นกันเข้ามาอัดคลิปส่งกันเข้ามานะครับ เราก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย Hug Challenge #HugsAgainstDrugs และ #กอดปลอดยานั่นเองนะครับ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีกับอ๋องก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญครับพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญอีกครั้งหนึ่งครับเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด มอบของที่ระลึกแก่ตัวแทนครับ พลังของการกอดปลอดยาของเราเรียกว่าวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะครับ ท่านแรกนะครับอ๋องขอเรียนเชิญคุณโรสอรพันธ์มนพิชิตบวรวัฒนะ ผู้บริหาร Brother Music ขึ้นบนเวทีนะครับ รับของที่ระลึกหน่อยหนึ่งนะครับ เชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญน้องๆ PROXIE ครับ รับของที่ระลึกครับ ตัวแทนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญพี่อ้อมพิยดาและน้องนาวานะครับ เชิญครับ ขอเชิญคุณพอสคุณอาร์มครับ รับของที่ระลึกจากท่านเลขาเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ และขอเชิญพี่แพท Power Pat นะครับ เชิญครับ โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ และนี่คือแคมเปญดีๆของเราวันนี้นะครับ Hug Against Drug นั่นเอง กอดปลอดยานะครับ โดย ปปส. นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีสักหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันเลย เก็บเป็นความประทับใจวันนี้นะครับ ต้องบอกว่านี่คืองานแถลงข่าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของการกอดกัน ว่าการกอดเนี่ยมีอานุภาพแล้วก็พลังที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เราสามารถสร้างเกราะป้องกันให้กับทุกๆคนได้ เข้ามาต่อสู้กันกับยาเสพติดได้ด้วยนั่น